ซีรีส์ชื่อดังที่เกาหลีใต้ที่คนเกาหลีใต้จำนวนมากก็รอคอยที่จะดูนะคะ แต่ว่าหลังจากออกอากาศไปได้เพียงสองตอน มีกระแสคัดค้านอย่างมาก มีประชาชนคนเกาหลีใต้ร่วมลงนามกันคัดค้านซีรีส์เรื่องนี้แล้วไม่ต่ำกว่า สามแสน ชื่อนะคะ ต้องการที่จะให้ยุติการออกอากาศ สปอนเซอร์ก็ถอดการสนับสนุนรายการโดยระบุว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยที่เคยเกิดขึ้น ขณะที่ทางนัก ผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยนะคะ ก็ระบุว่าภาคประชาชนในช่วงเวลานี้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้น เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาในซีรีส์ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
내가 만약
สโนว์ดรอป ซีรีส์ที่นำแสดงโดยจีซูวงแบล็คพิงค์และจองแฮอิน
평범한 젊은이었다 면
หลังจากที่ออกอากาศตอนแรกวันที่ สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
내 가
ชาวเกาหลีใต้กว่า สามแสน คน พร้อมใจลงชื่อกดดันให้โทรทัศน์ เจ ที บี ซี ยุติการออกอากาศ เพราะมีข้อถกเถียงว่าซีรีส์เรื่องนี้บิดเบือนประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศ ไม่เพียงเท่านั้นหนึ่งในฉากของซีรีส์ยังใช้เพลงที่นักศึกษาใช้ในการประท้วง เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจ็บปวดและชัยชนะของนักศึกษามาเป็นเพลงประกอบในซีรีส์ รวมทั้งซีรีส์เรื่องนี้นำไปฉายในหลายประเทศผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ อาจจะทำให้ผู้ชมต่างชาติเข้าใจผิดเกี่ยวกับเหตุการณ์การเรียกร้องประชาธิปไตยในเกาหลีใต้ ล่าสุด เจ ที บี ซี ออกแถลงการณ์หลังผู้ชมวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้หลายแง่มุม ระบุว่าภูมิหลังและสาระสำคัญของเหตุการณ์ในซีรีส์เรื่องนี้ คือช่วงเวลาของระบบการปกครองของทหาร ด้วยภูมิหลังนี้จะมีเรื่องราวสมมุติของพรรคที่มีอำนาจสมรู้ร่วมคิดกับรัฐบาลเกาหลีเหนือเพื่อรักษาอำนาจ สโนว์ดรอป เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่แสดงเรื่องราวของตัวละครที่ถูกหลอกใช้ และตกเป็นผู้สูญเสียจากอิทธิพลของผู้มีอำนาจ ไม่ได้มีสายลับที่เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย ต่อมาตัวแทนแบรนด์สินค้าที่สนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ออกแถลงการณ์ขอโทษ และกล่าวว่าทางแบรนด์ไม่ทราบว่าบทในซีรีส์จะมีทิศทางเช่นนี้ พร้อมเตรียมแนวทางการแก้ไขของแต่ละแบรนด์ ทั้งการขอนำสินค้าและโลโก้สินค้าออกจากซีรีส์ ไปจนถึงถอนตัวจากเป็นผู้สนับสนุน นักวิชาการที่ศึกษาด้านเกาหลี ระบุว่ากรณีที่เกิดขึ้นสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อผู้ผลิตสื่อมากขึ้นจากในอดีต
애초 에
ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นทางประวัติศาสตร์ที่อาจจะถูกบิดเบือนไปนะคะจากความเป็นจริงซึ่งพอเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะผู้รับสารนะคะหรือว่าผู้ชมเนี่ยก็อาจจะเริ่มต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าเอ่อพอประวัติศาสตร์ของเขาถูก บิดเบือนไปเนี่ยมันก็จะส่งผลนะคะไม่ใช่ส่งผลกระทบเฉพาะผู้ชมนะคะแต่ว่าคนที่เคยอยู่ในประวัติศาสตร์เหล่านั้นนะคะคนที่เคยมีส่วนร่วมอยู่กับ ปฏิบัติการต่างๆในครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีผลกระทบเกิดขึ้นกับตัวเขาด้วยซึ่งประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนนี้ถูกเผยแพร่ออกไปสู่ต่างประเทศนะคะมันก็จะส่งผลกระทบอย่างมากกับเกาหลีใต้นะคะไม่ว่าในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปในภาคธุรกิจต่างๆ
시각 이후부터 조선 사대문은 물론
สโนว์ดรอปไม่ใช่ซีรีส์เรื่องแรกที่ถูกชาวเกาหลีใต้เรียกร้องให้ยุติการออกอากาศเพราะการนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน
모든 저것들이 대체 다 무엇입 니까?
ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาซีรีส์ย้อนยุคเรื่องโชซอนเอ็กโซซิสเคยถูกยุติการออกอากาศมาแล้วเช่นกัน
이역만리 먼 길을 와주시느 라 고생이 많으셨습 니다.
หลังจากที่ออกอากาศไปได้เพียงสองตอนเท่านั้น
이 분은 조선 국왕의 요청으로 파 견된 요한 신 부님.
ข้อแตกต่างของซีรีส์เรื่องโชซอนคูมาซาในครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะเอ่อสิ่งที่มันบิดเบือนไปเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อคอนเทนต์ทางด้านวัฒนธรรมเช่นเครื่องแต่งกายหรือว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในฉากเนี่ยมันมีความบิดเบือนไปนะคะมีลักษณะคล้ายกับเอ่อของจีนมากจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะแต่ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นทางการเมืองนะคะมันเป็นประเด็นประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงซึ่งประเด็นเหล่านี้ค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนและบางเอ่อ เนื้อหาบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้ถูก สรุปนะคะคือยังไม่ได้มีการสรุปอย่างชัดเจนนะคะ
네 이름이 무엇이냐?
กรณีที่เกิดขึ้นนักวิชาการที่ศึกษาด้านเกาหลีสะท้อนถึงอิทธิพลของผู้ชม
태영아, 나랑 똑같 이 저기서 가자. 그때 꼭 은 혜를 갚을 테니.
ที่เริ่มมีบทบาทสำคัญต่อการผลิตสื่อต่างจากเมื่อก่อนที่ผู้ผลิตสามารถเลือกเนื้อหาที่จะนำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมแต่ปัจจุบันประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดสรรเนื้อหาต่างๆสิ่งสำคัญผู้ผลิตเนื้อหาต่างๆควรคำนึงถึงการนำเสนอต้องสอดคล้องกับบริบทสังคมและประเด็นที่ละเอียดอ่อน วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน